เราก็คอยแต่ว่าแม่จะมานี่บ้านนาเวลาใด แม่นำรถไถมา นี่คงสบายนักแน่ แม่เราไปหาพี่ชายในป่านะ เมื่อแม่ไปหานี่คงจะได้ แม่เราปล่อยสบายใจ อ๋อเมื่อพี่ได้ดีน้องนี่ยินดีด้วย เมื่อพี่ได้ดีน้องนี่ก็ยินดีด้วย พี่คงจะช่วยครอบครัวเราสุขสันต์ พี่หน่วยนี่ต่อวันมา ถ้าแม่กลับมาบ้านนาเวลาใด คนตัวไปต้องตามมา ว่าวาสนาแม่ดี ก่อนพอจะตะได้ซึ่งแม่ไว้ว่า ที่ลูกมีปริญญานี่เพื่อได้ปาสักสิ วัวควายไรนาของแม่ที่เคยมี พอนี่ตำหลอนแม่นี่นำมาขาย ไงลูกแม่ได้ปริญญานี่ความหวังพอหลอกก็เกิด คิดขึ้นมาในชีวิตชาวนายังอาคมไปนึกเคยจนที่สุดในตำบลตาเสม็ดเราไม่คาดคิดมาก่อนนะ ว่าชีวิตในบั้นปลายภายแก่ของแม่แม่จะมาพบความสุขในบั้นปลายเพราะอดีตที่ผ่านมานั้นชีวิตแม่มีแต่ความทุกข์ ความทุกข์บุกทะลวงชีวิตพ่อกับแม่เป็นกองทัพความจนมาเป็นกองผลความทุกข์มาเป็นกองทัพในที่สุดพ่อรับความทุกข์ยากไม่ได้เพราะความยากจนของพ่อเนี่ยพ่อต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเลี้ยงลูกเผชิญกับชีวิตตลอดเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมีเงินไม่มีเงินรักษาพยาบาลก็ต้อง เออตายไป ทิ้งภารกิจไว้กับแม่ดูแลผมทั้งสองคนพี่น้องเหมือนกับแม่ไก่พาลูกพี่นึกคือพูดอีกฝั่งนี้ชีวิตของแม่นั้นลำบากมากแม่ตื่นก่อนไก่ไปไร่ไปนากลับจากไร่นาหลังกาเข้ารังแสงแดดที่แผดจากกลางท้องทุ่งไม่เคยห่างจากผิวแม่ สายลมที่พัดผ่านกลางท้องทุ่งแดดทุกครั้งฝนทุกงานลงมาจากฟากฟ้าร่างกายของแม่เป็นเครื่องรองรับแม่เราหลังสู่ความหน้าสู่ดินนะพี่หนุ่ยบางครั้งความเหน็ดเหนื่อยแม่ร้องไห้น้ำตาแม่ตกเราเข้าไปใกล้แม่เช็ดน้ำตานี่จริงหน่อยสอนน้ำตาแม่ลูกพบจริงแม่น้องยบความเหนื่อยแม่ลูกเห็นจริงกินแล้วถ้าไม่ได้แล้วแม่น้องเออแม่น้องตื่นก่อนไก่จริงไก่ไม่ตันขันแม่น้องอยู่นอกหน้านอกตองแล้ว กาข้าวรังยังไม่ลบกินแลเก็บอ้อมรอมริดเก็บข้าวจางหนวดข้าวจางทำเพื่อโลกทั้งเปกินและผิดจะใจนี่อยากไปพอต้องจูตาพอต้องตังจูปานี่พอต้ององถึงพ่อจะตายไปพี่หนูนุ้ยหากวิญญาณพ่อไม่อยู่จริง พ่อคงจะอิ่มเอิบใจไม่ใช่น้อยเพราะพ่อก่อนจะตายนั้นสั่งกับแม่ไว้เป็นคำสุดท้ายว่าให้ลูกมีปัญญาพาครอบครัวคำสั่งพ่อเดี๋ยวนี้แม่สานต่อให้พ่อแล้วลูกพ่อมีปัญญาแล้วนะพี่หนูนุ้ยหากวิญญาณพ่อรู้ท่านคงจะอิ่มเอิบใจไม่ใช่น้อยแต่พี่อยากให้พ่อต้องดูนี่ตาพ่อต้องตั้งดูปานี่พ่อต้องคงอาหูอาหูอาประชาธิปัตย์กับบัง ไม่ออกประชาธิปัตย์นู้ แม่เอ้ยแม่จะปัดไปตา เฮ้ยก็พาเพื่อนไปกินเนื้อต้องซ้ำย้ำเลยต้องย้ำเลยปนี้ยืนประชาธิปัตย์อยู่เลยอ้อ นู่นแหละเจ้าฤทธิ์พาไปหกเจ็ดเดือนแล้วมานานพาไปสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดเดือนแล้วสิบห้าเดือนแล้วตอนนี้ยังประชาธิปัตย์อยู่เลยชาติหน้าบายบายก็ไม่ได้เลยมึงเสียกูไปเถอะ นี่แหละมันอยู่มันเปลวรางแล้วปากตายมึงแหละเพื่อนพาไปกินเนื้อแล้วเป็นไอ้สภากันมือก็ไม่หนาหยอกมือนอกสภาตังก็ไม่หนามเลยอะไรมาหนามันนั้น เออนุ่มบานานพาไปกินผักนี่เจ้าดิพาไปผักนี่แหละเขาปรับรัฐบาลไม่ขึ้นมาเหลา มึงอย่าแรงบานานนะครับว่าแต่กูต่อยตอกเบอร์ก่อน เดี๋ยวใส่ศัตรูกูเลยบานาน นั่นเออนั่นแหละสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับกู แล้วสวัสดีกูไม่แรงสวัสดิการกู เป็นมึงอย่าว่าได้กูนู่นกันนั่นประสงค์ทุนที่ยังไม่มีแต่อยู่ทุกบางเบิดอยู่บางเบิด ผมมากูคนพุงใหญ่แต่โลกเจ็ดเดือนอย่าไปเตะตองไม่รู้ยิ่งหัวใจไม่รู้ปากแว่งูนวกไม่ต้องเตะตองต้องให้โอกาสให้เวลาก็ถึงกันทำมาทำบ้านเมืองไม่จะทำกันง่ายๆแต่ว่าปัญหานั้นถือว่าสร้างความปวดร้าวกูแล้วแต่แต่สมัยนั้น นี่เสียขาติดมาแม็กทีสมัยมันนั้นใช่อ๋อสมัยนั้นก็ว่าหน่วยเออคนภาคใต้ควันใจลูกเออแม่ทวนนายกชวนคนตายมาเราไม่เป็นนายกใช่แล้วกูทำมาใครขึ้นเป็นก็ว่าอ่านขึ้นเป็นงานขึ้นเป็นงูวีวีก็ตุกงานก็ตายซ้ำของ โตเสียที่ฟันหวัดอ้วตังหวัดอ้วตังแต่กูวีกันนี่นี่พอมันพอไปกูยังตุบเลยอ๋อ แต่ทำไมนายกชวนกูทำไรแต่ออกขึ้นมือแต่ยางก็ขึ้นราคาทำไรขึ้นราคาต่างไปขนาดอ้วกูทำไมชวนอยู่เลยชนนาตก ตกนัดที่ตัวต้องไอ้พอบานานขึ้นเป็นโป้งตึงโป้งตึงเพื่อนโดดตกตีนี่ เออไก่กาแฟเล่นปอกาแฟปอกแดงกาแฟเมียกาแฟ แต่ทำไมบานานจะไม่ทำอะไรไม่ขึ้นมือนี่แต่ทำไมชวนกันแล้วอ๋อทำใจทำอะไรแต่ขึ้นมือแล้วกูอ๋อนี่น้ำท่วงกันทำไมบานานนี่เออฟังเสียงประชาโจรคานเออเออยังไงกูเกลียน หวังเสียงประชาชนขานแถมพวกไปคันบอกบรรงานเป็นนายก น้ำมันท่วมภาคกลางเหนือใต้บอกว่าเป็นร่างร้ายทำให้ดวงหนุ่ยตก <coughs> ทุกอย่างหนุ่ยโยนไปที่บรรงานยุคนั้น ทุกอย่างหนุ่ยโทษไปที่บรรงานละหนุ่ย ที่น้ำท่วมหมู่บ้านก็เพราะบรรหารเป็นนายกว่าเออกว่าป้ากุปลกลงของหลักนะกับเราบรรหารกว่าป้าคนโหยดเหี้ยวกับเราบรรหารน้ำท่วมก้าวในนากับเราบรรหาร แล้วสมัยนายกชวนถึงหมายแรกมังกูจำได้เลยชวนเป็นนายกสมัยนั้น นั่งซื้อพิมพ์ลงข้าวตัวเท้าเท้าวันคนลอยต่อระว่างพัทลุงนครอำเภอจังหวัดนครเตี้ยกับป้าบยอมเก็บข้าวกองไว้นอกถง ไม่ทันคนลบบานข้าวคนมันตกข้าวในนาเปื่อยเม็ดต่างถงจะข้องนาบาพวกก่อตายถ้าไม่ชวนเป็นนายกซึ่งไม่แรงมังอ๋อนั่นไม่เปลือน้ำกันเองไง นั่นน้ำคนบ้านเดียวน้ำคนบ้านเราไม่เปลือท่วมได้ท่วมไปไม่ตื้อ ตอนเองไม่ใช่มิ้นแต่มิ้นเนี่ยตอนเปื่อนนี่ชอบบอกก็บอกแกแต่ก็เม็ดดอกตีเนี่ยคนด้วยไปเออ บางคนเออบางคนละขับรถและตกคูลงไปนั่งคดคูเพราะว่าเมาคอตก กลับมาบ้านเมียก็ด่าเกือบตาย รถพังเสียหายซ่อมไปสามหมื่นหก ตัดสินใจมายืนด่าอยู่หน้าบ้านละนุย ตัดสินใจมายืนด่าอยู่หน้าบ้านละนุย ที่กูเมาพลัดพานกับรอบบรรหารเป็นนายกว่าเออทำไมน่ะยกชวนเป็นนายกกูเมาเหล้าเผื่อนแปดวันแปดคืนม้อนเพียม้อนตัดม้อนลม พอพระกินตากินหมึกตาหมึกไม่เคยพลัดไม่เคยเพลียแต่พอบรรหารขึ้นเป็นหมึกซ่องแป๊กมันคลานเลยบ้า แล้วแป๊กนึงแต่ได้แป๊กนึงตีกัน อันนั้นไม่ใช่แป๊กแหลมตีขวดแล้วนะ บางคนเออบางคนละแพ้หัวแพ้มวยแพ้เบอร์แพ้หวยบอกว่าดวงมันตก <coughs> พาไม่ไม่ไปเที่ยวอุณครเมียตามไปพบเมียตีเมียตบกันแหลกคูดหัวปก พอกลับมานั่งน้ำตาไหลเล็ดจะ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 พอคำลงนั่งน้ำตาไหลเล็ดละเนื่อย เอออะไรก็ เออโหกูว่องแวงขึ้นเอินที ไม่ต้องตั้งลงลงลงตานี่ไม่ต้องพาไม่ไม่ไปเที่ยวนครละเมียตามไปพบ เมียตีเมียตบกันแหลกคูดัวปก พอกลับมานั่งน้ำตาไหลเล็ดจะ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 พอคำลงนั่งน้ำตาไหลเล็ดละเนื่อย ขอโทษนะอาจารย์ขอโทษนะลุงขอโทษนะตาขอโทษนะยายขอโทษนะลูกสาวหลานสาวไม่ได้เจตนาจะลามกแต่มันเข้าตากรรมการแล้วเลี้ยวโค้งมาได้มันเปลืองน้ำมันขึ้นเอินที่อ้าง ไม่ต้องลงลงปีนะพาไม่ไม่ไปเที่ยวนครขึ้นลาขึ้นลา เมียตามไปพบละเมียตีเมียตบกันแหลกโคดหัวควัก พอกลับมานั่งน้ำตาไหลและจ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 ะพอคำลงนั่งน้ำตาไหลเล็ดพอเมียไม่ให้ยกับเราบันแหนเป็นนาย โอบาทโอบาทไอ้เป็นนี่ตังโลเคียพี่นูรับ แล้วมันข้ออนุญาตโอ้บาทแฝง เออ ทางออกและของชาติมันมีเออเออมารถไม่โกกับนั้นมาแล้ว ทางออกและของชาติมันมีและหกสิบห้าปีที่เมืองไทยต้องวิตก แล้วมันมาย่องเมียกันแล้ว เออคอนเสิร์ตสสรอง ทางออกและของชาติมันมีและหกสิบห้าปีที่เมืองไทยต้องวิตก ไอ้สส และสันงายประชาเลือกตั้งมีและคือความหวังต้องเลือกตั้งตัวนายก เรียกร้องต่อประธานสสรต่ออุทัยพิมพ์ใจจนต่ออนันต์ปัญญาละชนต่อเออเออตรงชาตินคร ร่างกฎหมายเออร่างกฎหมาย กันใหม่เดี๋ยวนี้ผ่านสภาไปแล้วเข้าสภาไปแล้ว กฎหมายใหม่ ห้ามผู้แทนมาเป็นรัฐมนตรีแถลงกฎหมายใหม่แน่ห้ามผู้แทนมาเป็นรัฐมนตรีหลวงเทง ใช้สสรสภาร่างรัฐธรรมนูญกำลังล่างผ่านเข้าในสภาเหนื่อยเรียกร้องต่อธงชาติต่ออุทัยว่าร่างกฎหมายสมัยเดี๋ยวนี้ ห้ามผู้แทนมาเป็นรัฐมนตรีเหนื่อยบอกใจความนั้นๆห้ามผู้แทนมาเป็นรัฐมนตรีเราไม่ต้องมาลองยี่ว่าได้รัฐมนตรีแยดครอก อยู่แต่โม่เปรตนี่เพื่อ ผมมึงเชื่อได้ในกว่าว่ากูจอบไปตายจอบตำลังเด็กวัยรุ่นรุ่นไอ้เนื้อรุ่นนี้แล้วอ๋อหลุนปลอดรุ่นอุณหภูมิในการวัดทางการเมืองมึงเชื่ออ๋อนี่แหละเยาวชนก็เด็กสิบแปดปีมีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกผู้แทนไปเลยอ๋อนี่แหละอ๋อนี่แหละลุนหลกล้านบันไดส่วนสิบสี่ตุลาหนึ่งหกตุลาหนึ่งเก้าพฤษภาธมินปีสมา เยาวชนลุนไอ้เนื้อเพื่อลุนนี่ลุนกูชาดอ๋อนักการเมืองไม่เลยล่ะเพราะเขาปฏิวัติได้แหละกลางมันเต้าอยู่ในดองเพื่ออ๋อมึงแหละสิบสี่ตุลาหนึ่งหกตุลาหนึ่งเก้าพฤษภาธมินที่ลมลามเก้าสมศักดิ์หมดที่เด็กนครเรือท่าลาดดำเนินใต้เพื่อประชาธิปไตย นี่แหละกลุ่มเยาวชนกลุ่มสร้างความหวังคนคนรุ่นไม่เข้าใจปัญหาเมื่อย้อนน้องเบาไม่ต้องย้อนชีวิตกูไม่ใช่หมูเถื่อนและหลักกิโลฮะ มันรู้ร้อนกูรู้ร้อนไม่ต้องมาย้อนกูอ๋อรุ่นนี้รุ่นหน้าตามหลังมึงออกกูเจือแล้วคือแล้วอ๋อเราหน่อยตามหลังเด็กวัยรุ่นรุ่นไหนอ๋อเด็กวัยรุ่นความคิดมันแหลมคมมันแจมจับมันเข้าใจมันรู้จักแจกแยกอ๋อ เออเด็กวัยรุ่นมันดวงตะวันกำลังโพจะครอบกว่า มีเวลาแสงสว่างพื้นโลกอันยาวนานเราคนแก่มันวันนี้ละควาแค่ชั่วโมงอีกคำเลยนี่ถึงเด็กวัยรุ่นมันนานน่ะอ๋อมึงจะเมื่อรถไม่มีการบรรทุกเครื่องดีซี่ดีคานดีความจำดีสุขภาพดีเห็นไหมโลกไม่เมียไม่พันธาไอเราคนแก่มันเก่าถูกนักแว่นร่วมคานผูกและถูกนักถูกเรื่องเองไม่พอถูกเรื่องเมียถูกเรื่องโลกถูกเรื่องล้านถูกเรื่องสังขารนั่นแหละทุกเรื่องหมดอายุไข หลวงนุ้ยหมดอายุไขแล้ว หมดอายุไขหลวงก็ไม่ตายที่ไม่ตายที่ได้ไขตายแล้ว หมดอายุไขแล้วตัวสังดีแหวนหลวมแล้ว นี่เออหลวงนุ้ยยมบาลได้จดหมายมาสี่ฉบับแล้วหรอหลวงนุ้ยได้รับจดหมายจากยมบาลสี่ฉบับแล้วจดหมายยมบาลเออฉบับแรกฉบับแรกหอกที่อยู่บนหัว แต่ยมบาลเตือนภัยว่าแก่แล้วนะนี่เอออ๋อนั่นนั่นจะไม่ยมบาลจะแหลกหอกบนหัวเออฉบับที่สองหูกับตาเริ่มว่องแวงนั่นเออตกใจไขเองก็แล้วหรอ หลวงนุ้ยจริงจริงกูกับว่าเกิดตั้งตีหนึ่งในที่เหยียกว่านน มืดมืดก่อนกูมาตัววิ่งเรามาถึงจอดตัวนั้นกูมองมองทำทางกูอยากไข่เหี่ยวแต่ไข่เส้นจันนั้น กูตกใจไข่กูกว่าว่าว่าไข่เปลี่ยนไข่กูแล้วแต่ก่อนกูไข่ดำ นี่ไข่เรื่องจอยกูแล้ว ไข่โจ้เปลี่ยนไข่กูแล้วกูตกใจกูโดดพอไปที่มืดอ่ะนี่ว่าไข่ดำเดิมไอ้นั้นไข่แรงจันเลย ถ้ามันไข่มึงเรื่องกันกว่าไข่เปลี่ยนไข่กูเหรอ อะไรนั่นหูกับตาเริ่มว่องแวงกันแล้วฉบับที่ฉบับที่สามฉบับที่สามควันเริ่มหกแหก นี่เออเหือกจ้าควันลาก่อนแล้วพบดอกหัวนั่งดมอยู่แล้วหรอ อ๋อฉบับที่สี่จะไม่บอลฉบับที่สี่หมดอายุไข เยี่ยวใส่ว่าแม่ตีนเอง หมดแรงส่งแล้ว นี่ใครไม่ทำมาแล้วเหรอนุ่มเมียแต่แต่งชุดดำอยู่หลายเดือนแล้วนหลวงนุ้ย จริงเลยจริงกว่าฟ้ากูต้องใช้เมียกูกว่าฟ้ามันแต่งชุดดำหลายเดือนแล้วพี่น้องกูก็ไม่ตายพี่น้องมันก็ไม่ตายกูสงสัยไหวถูกเคยสักทีกว่าปะ แต่ลงเสือไปสมาไหวถูกเคยกูแต่ แต่กูเคยตายเมียไหวถูกแล้วเหรอเนี่ยมึงไม่ทำบุญมั้งอ้าว มันชั่วอะไรบนทำบุญค่อย อ๋อนี่เออกูรักไอ้ตายรักไอ้เหนื่อยอ๋อเด็กวัยรุ่นหน้าตามหลังนี่เด็กวัยรุ่นมันลุมคุ้มสับทางความคิด อ๋อมึงเชื่อมันแรงอยู่เรื่องโซ่สรอเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปรอมทำเนียบขณะนี้ก็คืนอำนาจสู่ประชาชนสภาหลังรัฐธรรมนูญร่างกฎหมายตกเมื่อเขียนแปลนบานบานหกสิบห้าปีแปลนผ่านมาสองปีเจนาเป็นต้นมา สิบหกมารัฐธรรมนูญหลังสิบหกครั้งครั้งนี้สามร้อยสามยกมาตราหลังเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวนี้คือแปลนบานที่มีขาอันสูงสุดนี่เออ แล้วอ้อมมึงตามมึงกูอะไรมาตกพันเรือออกต้องร่างกฎหมายกันใหม่หัวใจหลักๆคือห้ามพูดแทนเป็นรัฐมนตรีนี่เออตรงนี้แหละกูต้องการกูเสนออยู่ทุกคืนนี่ เรือห้ามพูดแทนรัฐมนตรีบ้านเราถ้าปล่อยผู้แทนรัฐมนตรีได้ไม่มีทางแก้ปัญหาได้เพราะทุกคนหวังให้เป็นรัฐมนตรีทั้งนั้นผู้แทนมาเราทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบสามคนในสามร้อยเก้าสิบสามคนหวังให้เป็นรัฐมนตรีทั้งเพจึงไม่พอจึงชิงกันมั่วนี่ พอได้เป็นดีใจพอไม่ได้เป็นลาออกย้ายพรรคมันกับกะลีย้ายซ่องอายละกาไม่ต้องอายละกา นี่เออในสามร้อยเก้าสิบสามคนอีเป็นรัฐมนตรีตั้งเพลมันนี่พอเพื่อตำแหน่งรัฐมนตรีมีสี่สิบเก้าตำแหน่งมันจึงไม่พอจริงๆกันมั่วเหมือนเราก็หุ้นกันทำวัวหนึ่งตัวทุกคนนี้กินโมงส้มเพแล้ววัวตัวเดียวยังห้าสิบโมงมันยังโมงเดียวอ๋อ ไม่ต้องอ๋อเออ เมื่อไหร่เนี่ยว่าจริงว่าว่าต้องต้องต้องแยกต้องแยกห้ามผู้แทนเป็นรัฐมนตรี แล้วเราเอาจากไหนรัฐมนตรีเอารัฐมนตรีจากเอาจากไหนก็ได้เอาจากคนมีความสามารถนี่เออมาบริหารกระทรวงต่างๆนักการศึกษาอยู่กระทรวงศึกษานักการพาณิชย์อยู่กระทรวงพาณิชย์นักการกฎหมายอยู่กระทรวงยุติธรรมนักการทหารอยู่กระทรวงกลาโหมนักการแพทย์อยู่กระทรวงสาธารณสุขนี่เออแต่ที่ผ่านมาสมัยบรรหารกูก็เกือบตายตั้งรัฐมนตรีประจำกระทรวงผมตั้งสนอหนุสนอแกไม่จะช่วยได้ไหนแต่ใช่คนไม่ถูกกบาล มาอยู่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็รู้จักเข็มฉีดยาเมื่อแด แกมาช่างรับเหมาก่อสร้างหนู มาจะของรถสิบล้อหนูแล้วมาอยู่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็จะเข็มฉีดยารู้จักยาเมื่อใดล่ะอ๋อไม่ต้องอ๋อเออนั่นแหละใช่คนไม่ถูกกบาลนั่นแหละแก้ปัญหาชาติไม่ตรงประเด็นนั่นแหละเกาไม่ถูกที่คัน นี่เออ คันที่วานมาเกาที่หัวมันไหนคันไส้ เราคันที่หัวเสือกมาเกาที่วานมาไหนคันไส้ เหมือนคนหูหนวกมาใส่แว่นไขแลแล้วใส่เกลือมันไม่หายครับ จริงมาจริงท่านประธานเท่งเห็นชอบ ขึ้นมาแล้วมันวันนอกมันมาลุดนะมึงแหละมันมึงแหละวัยรุ่นแรงกว่าว่า <coughs> เห็นกับตามันเลยมันแย่กับเห็นจริงเนี่ยว่างไงไงนี่ใช่ใช่คนในทุกกบาลเอาคนความสามารถมาอยู่กระทรวงมือเลยอ๋อนี่เลยเอามาแจกคันที่วันแล้วก็ที่หัวไม่แจกคันที่หัวแล้วก็ที่วันไม่แจกวุ่นวมาใส่แหวนกันเลยแหละใส่เกลือ สิงขนองนาเหนื่อย โอ้โหหลักนี้เอาเอาเถอะพี่นุ้ยยังไงก็ตามนะพี่นุ้ยก็พูดถูกนะเป็นเหตุผลในการครูสร้างแผ่นดินแต่ผมไม่ห่วงเรื่องแม่งั้นแล้วผมไม่ไหนแรงนี่คุยเรื่องแม่มึงสักทีหนึ่งน้องเอวันนั้นกูไปอ้ามึงเดี๋ยววันที่บ้านวันสงกรานต์วันที่สิบสามเมษาใส่น้องยื่นรองรองใส่น้องน้องเล่พาพอพาแม่เด็กว่าบ้านน้องร้องร้องร้องพี่นุ้ยเห็นเอ็นน้องยื่นรองอยู่วันนั้นวันกตัญญูพี่นุ้ยวันรวมญาติวันเออครอบครัวพี่น้องต่างจังหวัดเขาไปหางานทำต่างแดนเนี่ยเขากลับมาสู่บ้านมาสู่อ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่เขามาอาบน้ำให้พ่อแม่จัดกิจกรรมที่ทางบ้านแต่ผมเองก็อยากจะทำอย่างกิจกรรมเหล่านั้นด้วยแต่ไม่มีพ่อพ่อเสียชีวิตตั้งแต่เล็กๆมีแต่แม่แม่ก็ไม่อยู่บ้านก็เลยจะ เอาผ้าพ่อผ้าแม่ที่ฝาบ้านที่ถ่ายไว้ติดไว้ฝาบ้านเอามาทำความสะอาดเอาน้ำมาลูบมาถูเอาแป้งมาปะมาทาบังเอิญหลังภาพของพ่อพ่อเขียนไว้ได้เลยมือพ่อพ่อจะคำพูดนี้จากไหนก็ไม่ทราบแต่เหมือนพ่อยังสั่งเราอยู่นะพี่นุ้ยพอเขียนว่าเรือพ่อเขียนไว้ว่า พ่อไม่มีเงินทองจะก่อให้ให้ลูกตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือหาวิชาความรู้เป็นคู่มือเพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกายพ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่าจะเลี้ยงเจ้าทั่วไปนั้นอย่าไหมให้วิชาช่วยตนไปจนตายลูกสบายแม่พ่อก็พอใจที่คำที่พ่อเขียนไว้ที่หลังภาพพ่อพี่นุ้ยเหมือนพ่อยังสั่งเราอยู่เนาะลูกสบายแม่พ่อก็พอใจจริงน้องเออพ่อแม่ทุกคนคิดเหมือนแต่พ่อน้องตั้งเปโลกตาไปแม่ออกออกออกไป คอยร้องต่อเจ้าเราอะเออ ร้องแบบปักเสียง แล้วน้องโรแล้วไหมแล้วน้องอะไรล่ะเรื่องแม่น้องเรื่องแม่ได้ละเขาแล้งเรื่องแม่กันแล้ว เรื่องแม่ผมไอ้แล้วเขาพูดเรื่องความเสื่อมเสียหรือเปล่าไม่เขาว่าวันที่ที่วันปีนี้วันแม่แห่งชาติเขาจะรับไอ้แม่น้องรับรางวัลดีเด่นวันแม่ฮะเขาจะรับไอ้แม่รับรางวัลวันแม่ดีเด่นแม่ดีเด่นแห่งชาติไอ้ ใครใครพูดพี่หนุ่ยท่านท่านนายอำเภอหนุ่ม นายอำเภอไม่ใช่นายอำเภอ ไอ้หนุ่ยแรกมันมันพอเท่าแล้วพอเท่าเป็นผู้ใหญ่บ้านดูว่าใช่หนุ่ยแกเจออันนั้นคือไม่ไม่ออกเกียรติไม่เป็นแต่เป็นผู้ใหญ่แต่ว่าแกงูเพื่อนกินลงสมัคร ตอนลงได้พอพอทำมึงเฉยได้เธอผู้ใหญ่ต่ำเออผู้ใหญ่ต่ำก็เช่นมันผู้ใหญ่โต ข้อลานายอำเภอนายอำเภอ เนื่องจากผมกำลังเคยแลนคลายแรง มาประชุมไม่ได้ประชุมเออสุดแต่ท่านนายอำเภอจะเปรตไม่เปรตโปรดไม่โปรด กุดแต้งแค่เปรต เออคือท่านนายอำเภอเขาแรงหน่อยเขาจะให้คัดเลือกแม่น้องรับรางวัลแม่นี่เด่นนายอำเภอโอ้มันเบอร์เขาจะเชิญแม่อ๋อแล้วน้องเออน้องไม่โรเตี้ยยังไม่ทราบเลยพี่นุ้ยนางแม่รู้ข่าวนี้แม่คงจะดีใจมากเหตุผลแล้วพี่นุ้ยทำไมค่อยแม่เป็นรับรางวัลแม่ดีเด่นละเขาว่าแม่น้อง เหตุผลนี่ก็ว่าก็ว่าแม่น้อง ลำบาก เลี้ยงลูกแต่ทุกข์ทรมานไม่ปัวแต่ใจความสามารถทนทุกข์ทรมานเลี้ยงลูกได้ดีที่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 สุดที่ทำเท่าไรกูเรา ซึ่งเลี้ยงลูกได้เรียนสูงที่ที่ที่สุดตั้งหมู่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 เทือนหมู่บ้าน ไม่ไปเดี๋ยววันนะ ซึ่งก็ว่าจะให้แม่น้องรับปีนี้ก็จะเชิญแม่น้องมารับรางวัลเขาจะกล่าวชาดูดีโอ้พี่นุ้ยหากแม่รู้ข่าวนี้แม่คงจะดีใจมากเลยไม่น่าเชื่อนะท่านนายอำเภอกำนันเขารู้ว่าแม่เราลำบากมาก ในความทุกข์ทรมานในความพยายามของแม่เขารู้ว่าแม่เรานั้นเหน็ดเหนื่อยเพื่อลูกแม่ได้รับรางวัลดีเด่นอย่างวันแม่แห่งชาติให้แม่กลับมาถึงพี่นุ้ยผมจะให้รางวัลแม่ด้วยน้องให้รางวัลแม่กันใช่รางวัลไหนน้องย่นไกวกว่า ย่นไกวกว่าไหนยัง ให้รางวัลแม่สามประการพี่นุ้ยที่เห็นได้ชัดและปฏิบัติได้รางวัลแม่สามประการนี้ได้ชัดปฏิบัติได้อะไรน้องรางวัลแม่หนึ่งหนึ่งลูกจะซื่อสัตย์ให้แม่ได้ดูหนึ่งซื่อสัตย์ให้แม่ดูรางวัลสอง สองกตัญญูให้แม่ได้เห็นสองกตัญญูให้แม่เห็นสามสามไม่ความร่มเย็นกับแม่แม่เอ้ยจ้าโพตุดพุทโธ ไม่ใจโพตุด น้องก็เหมือนน้องแล่งคำนี้ที่เต็งน้ำตาตกเลยอ๋อเฮ้ถ้าแม่น้องได้ยินท่านคงดีใจไม่ใช่น้อยจริงน้องน้องทำซ้ำประการนี้ให้เกิดแต่น้องแล้วน้องจะเป็นยอดโลกอ๋อโลกที่ดีน้องเออนั่นแหละทำซ้ำประการนี้แต่น้องอ๋อแล้วอ๋อ ต้องถือสัตว์ต้องถือสัตว์ไอ้แม่ในดูคุณลูกต้องถือสัตว์กับพ่อกับแม่ฮะนั่นคือสิ่งที่ผมปรารถนาให้ความกตัญญูไว้แม่แม่ในความลมเย็นไม่ใช่ยากเลยของการบวชการทำงานเพราะนี่เป็นความกตัญญูฮะความลมเย็นก็เหมือนไม่ใช่ยากว่างว่างผ่าโลกผ่าเมียไปเยี่ยมเออแม่ฉันมั่งไปนอนกับพ่อกับแม่สักเดือนนึงสักอ้นเสือต้มแป้นเสือมูดสักโลไปกว้างเดือนห้าผ่านน้ำไปอาบเดือนสิบผ่านนมไปอาบนี่คือความลมเย็นของอ๋อเดือนห้าก็เหมือนผ่าโลกผ่าล้านไปอาบน้ำมาล้านผ่านน้ำมาอาบไปยายแม่เต้าโลกผ่านน้ำผ้ามาพรับล้านผ่าสบู่มาตาผ่าแป้งมาปาถ้าไปตามคนแก่ขนาดที่อยู่ในวงล้อมโลกล้านเขารู้สึกว่าคืออ๋อคำตอบเนี่ยมันอยู่ในออมออกสวรรค์นี่คือสิ่งที่คนแก่ปรารถนาให้เงินสักแสนสักล้านพ่อแม่กระจายไม่แม้แต่ให้ความเอาใจใส่ดูแลนั่นคือความลมเย็นทำต่อน้องไม่ได้น้องอ๋อพระพ่อพระแม่สององค์นี้แหละสักทิศนักแรงแล้วไปเย่เล่ถันมั่งอนุกับเมื่อนนะมึง คว้าแต่เมียไปอยู่แล้วไปแล่แม่จะมั่งไม่ต้องมาลังสมองกูไอ้เต็ง กูอยู่อยู่ผักพลังเมียเหมือนเดิมครับ ไม่เกี่ยวแม่กับแม่พอกับพอ เราพระคุณ น้ำนมแม่เมื่อไหร่โอบัตน้ำนมแม่เออเออเอออยู่ในแต่ทำไมมึงเล็กๆจะเกิดมาแล้วทำไมแม่นมใส่ปลาแล้วมึงไม่ตายโอ้ แล้วน้ำนมเมีย น้ำนมเมียเอาไว้โลกลูกตามบางทีแรงกว่าจริงกันบางทีแล้วว่างโลกกับพอมใครทุ่มนมแม่มันก่อนเออแรงจริงวันที่ โลกกับพอใครทุ่มนมแม่มันก่อนกูซื้อว่าโลกมันทุ่มก่อนพอไม่ทุ่มมา เอาแต่นี่อย่างไรคนนี่แต่แต่โบนั้นนี่ยังไม่ทุ่มนมเมียอยู่ เอาแต่นู่นนอนทุ่มมูเตือนอยู่ลุยถึงไม้ควันอยู่อ๋อ ใครไปทุ่มนมเมียที่ยกมือดูทำตายแล้วลูก กูกูก็แนวรวมนะ ไม่รู้ว่าความว่ากูวันก่อนทีหนึ่งเลยละเมียด่ากูว่าน้องเออนะอย่าด่าผัวแต่น้องน้องด่าโลกแต่น้องเพราะโลกน้องเกิดมาเองแล้วยังดูดนมน้องอยู่อย่าด่าผัวแต่บาปซึ่งเมียว่าทำใจใครอะที่ดูดนมกูกูด่าเพื่อ มึงว่าเรียกว่าน้องเออด่าโลกแต่น้องน้องเกิดโลกมาเองดูดนมโลกดูดนมแม่มันอย่าด่าผัวบาปซึ่งว่าทำใจใครเมียว่าทำใจใครที่ดูดนมกูกูด่าเพื่อ โตกแล้วมันด่าโลกมันดูเลยว่ากูกันแล้วกูไม่ทุ่มตีมกันล่ะ ไม่รู้ตัววิตามินกูตัวเมียคือธนาคารครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ไม่ธนาคารร้อยจำกัดครับ เบิกได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ วันเสาร์อาทิตย์เบิกวันนี้ทะเมียนผ่านมาไปโรงเรียน ว่ารุงเบิกได้ว่าคำคำคอยเบิกต่อทะเมียนรับ เอเทียนก็ก็ไม่ได้แล้วสวิตบุบแล้ว ผมท่านประธานเดียวแล้วผมขอประท้วงครับ พาดพิงถึงผมแล้วครับ การที่คุณนุ้ยอภิปรายว่าแม่นั้นไม่มีคุณคนเหล่านี้คนไม่รู้คุณคนก็ไม่ใช่คนคุณลุงคุณพ่อคุณแม่ก็เรียกว่าคุณคุณตาคุณยายคุณครูคุณเพื่อนเพื่อนที่รักกันว่าคุณมาเมื่อไหร่คุณจะไปไหนคุณอาจารย์การรู้บุญคนคนนั้นคือคนคนกับสัตว์ต่างกันตรงไหนสัตว์ต้องการอาหารต้องการสืบพันธุ์ต้องการลมหายใจแต่สิ่งที่มนุษย์เหนือกว่าสัตว์คือการรู้บุญคุณคน คนอย่างหนูนุ้ยไม่มีธรรมะในใจไม่รู้แสงสว่างแห่งชีวิตคนไม่มีธรรมะย่อมขาดไปจากความเป็นไปได้ในชีวิตไร้เหตุไร้ผลคนไม่มีปัญญาหาความถูกต้องได้ไหมแล้วคนหนูนุ้ยไม่แตกต่างทรงไฟฉายให้คนตาบอดเรื่องฐานเป่าปิดประชุมบ้า แรกมันจะมีเลยวะ ส่งไฟฉายคนตาบอดเรื่องท่านจริงว่าว่าเออเอาเถอะพี่นี้ให้แม่กลับมาแต่ผมจะให้รางวัลแม่ด้วยนี่ใช่ไอ้รางวัลแม่แน่นอนแล้วก็ทั้งหมดนี้ที่แม่ได้รับรางวัลแม่เนื่องจากว่าพ่อมีส่วนนะพี่นี้พันเรือเป็นส่วนในการผลักดันให้แม่ให้เลี้ยงลูกได้รับการศึกษามีปัญญาเพราะพี่เราเนี่ยมีการศึกษาสูงแม่จึงรับการยอมรับจากสังคมอ๋อเนี่ยจำมาเนี่ยการศึกษาของโลกนี่ทำให้พ่อแม่พอมีศักดิ์ศรีเมื่อนี้ยายแกได้รับรางวัลดีเด่นเพราะว่าโลกแกเรียนจบปริญญาพันโม่เราก็เหมือนว่าว่าตั้งลักเอาตัวอย่างยาย ค่ายวัวควายไรหน้าให้เหมือนยายแกส่งให้โรงเรียนส่งกันหมดเราค่ายวัวควายเออกว่าว่ากูก็เหมือนต่อไปนี้ค่ายอาจารย์ส่งให้โรงเรียนกันกว่าว่าลูกกูต้องจบปริญญาเออแต่ว่าเนี่ยบางคนตอนแรกโรงเรียนแหละบางคนหน้าส่งเลย บางคนหน้าส่งให้เรียนอ๋อรู้จักปลาเม็ดปลาแม่รู้จักแกบ้อมรอมรีบแต่บางคนเกิดมาเป็นตัวสังเวยตัวพลานไม่รู้ความทุกข์ยากของพ่อแม่กันแหละอ๋ออยู่ในเมืองดูอ๋อผักอาบน้ำปลาปลาอ๋อไอ้หน่วยเออแต่งตัวดีอ๋อเออเจ็ดวันพอส่งไปให้สามพันเกลียงกลิบห้าพันเจ็ดวันเกลียงกลิบอ๋อแล้วอยู่ไม่รู้จักความเจ็บปวดเลยไม่ใจตั้งใจนี่เอออ๋อบางคนเลยอยู่ในเมืองแต่งตัวดี อ่าเสื้อผ้าจุดหนึ่งเจ็ดแปดพันแอโลโปมาพออยู่ในนอกถงนุ่งผ้าตุ้งอะไรไม่นุ่งรักดังโป้งแหละ นี่เออบางคนทุบยาแก็บทองกลองสิบมาโบโลโพงพอดันหินวินตันพออยู่บ้านม้วนไปจากมองมองแถวหน้าแข็ง นี่เออเนี่ยเนี่ยกูได้อยู่ตำรวจกูไม่จะกลัวเลยกูกลัวจะไปทนีเคยมาส่งไม้ด้านไม้จนไม้โหลกเลยอ๋อก็ขาเติมเห็นมันจนไม้ยมบาบานนี่เออไปจี้สองแกลกกับท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เราก็เพิ่มขาเติมสี่หมื่นส่งเหล่าแล้วเดือนต่อไปชี้สองแกลกกับท้าคุณพ่อคุณแม่ที่ขาเพิ่มสามหมื่นส่งเหล่าแล้วเดือนต่อไปไม่ต้องเขียนมาแล้วข้อความเหมือนเดิมข้อเพิ่มสามหมื่นข้อความเหมือนเดิมข้อเพิ่มสี่หมื่นกูรับไปรับมาไม่ได้ให้เขียนต่อไปเลยข้อความไม่ชัดขอตัดทั้งแม่ แต่มาเลยให้แล้วแล้วรับจนไม่ลงเดินมาเอารถของ ยืมตังค์ส่งให้เผื่อน แล้วก็ได้คุยเรื่องแม่อยู่เวลานั้นอ๋อนึก